สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กนะครับ คลิปนี้เราก็มาดูกิจกรรมสั่งการใต้หล้านะ กิจกรรมรอบนี้เข้ามาก็มี skill เข้ามาใหม่นะ ของท่าประสานนะ เป็น skill สีรุ้งนะ ขั้นรุ้งนะ ก็จากร้านแรกสุดหรูนะ เป็นชิ้นส่วนตา skill รุ้ง ก็มีเข้ามาสองแบบนะ ก็เป็นของแม่ทัพรุ้ง skill นี้พายุล้างโลกา เป็น skill ของโจเฮากับจูกัดกัวนะ ใช้เศษทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ เศษเนาะ skill ขั้นนี้ก็รายละเอียดของ skill ก็สุ่มทำ damage ท่าประสานใส่ศัตรูสามตำแหน่ง สุ่มสามตำแหน่งนะครับ สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มล้างสถานะ buff บนตัวเป้าหมายหนึ่งรายการ ก็หมายถึงว่าล้าง buff ที่อยู่ในตัวของเป้าหมายหนึ่งอย่างนะเลี่ยง damage ของฝ่ายศัตรูทั้งหมดลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ ขณะปล่อยหากบนตัวเป้าหมายมีสถานะ debuff จะทำ damage ท่าประสานเพิ่มเติม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดว่าติดสถานะ debuff ก็จะโดน damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่ามี buff บนตัวนะ ก็จะโดนลบไปหนึ่งรายการ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลบไปหนึ่งอย่างนะ ถ้า skill ที่ห้าดาวนะ ก็สุ่มทำ damage ท่าประสานใส่ฝ่ายศัตรูสามตำแหน่ง สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ ลบ buff สองรายการนะ เลี่ยง damage ของฝ่ายศัตรูทั้งหมดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ ขณะที่ปล่อยหากตัวเป้าหมายมีสถานะ debuff จะทำ damage ท่าประสานเพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ตั้งห้าดาวนี้ก็แรงใช้ได้นะ เป็นตัวที่ลดปลด buff คู่ต่อสู้นะ ได้ถึงสามตำแหน่งเลยนะ ถึงสองรายการนะ ใช้แม่ทัพขั้นสีรุ้งเลยนะ สองตัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งดาวเนี่ยยังไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ อ่า ตัวนี้ก็เป็น skill ของจูกัดกัวกับโจเฮานะ ท่าที่สองเป็นของ อ่า เฉวียนกงจู่นะ กับลิหลิงฉี ก็ท่าประสานนี้ทำ damage แถวหลังนะ สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้พลังโจมตีและป้องกันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฝ่ายเรานะ ต่อเนื่องสองรอบ ฝ่ายศัตรูทั้งหมด เพิ่ม damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ ขณะที่ปล่อยหากเป้าหมาย เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ภาคประสานเพิ่มเติมอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่ม buff ให้เรานั่นเอง เพิ่ม buff โจมตีและป้องกัน ห้าสิบ สิบห้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ของศัตรูลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดน damage อีก สองร้อย โดน damage แรงขึ้นอีกนะ ก็เพิ่มให้เราแล้วก็ลดฝั่งศัตรูดูที่ห้าดาวดีกว่านะ ถ้าห้าดาวทำ damage ท่าประสานใส่ศัตรูแถวหลัง สามร้อยสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้แถวหลังฝ่ายตน มีพลังโจมตี และเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อเนื่องสองรอบ และฝ่ายศัตรูทั้งหมดเพิ่ม damage ลดลง ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ ก็เพิ่มโจมตีให้เราแล้วก็ลด damage ฝั่งตรงข้ามนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า damage ค่าประสานจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็มี ชิ้นส่วนตา skill สีรุ้งเข้ามาให้แลกด้วยนะ แล้วก็มียันให้แลกด้วย ก็ตัวนี้ก็ สายฟรีก็ ยากหน่อยนะ ไหนจะตา skill ไหนจะแม่ทัพอีกนะ แล้วก็จะอัพดาวอีกเนาะ ก็ยากอยู่นะ อ่ะก็ กิจกรรมรอบนี้ก็อัปเดตแค่นี้นะอ้าวลืมที่มีตัวมาใหม่ก็คือ ขนนกสีทองด้วย มาใหม่หนึ่งเศษนะ เข้ามาใหม่หนึ่งเศษหนึ่งเศษนี้ร้อยห้าสิบใช้ทั้งหมดสามเศษนะถึงจะรวมกันได้นะ ใช้เหรียญตาสีทองเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเศษได้ขนนกหนึ่งอันนะ โอ้ถือว่าใช้เยอะเลยนะเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเศษ ต้องดองต้องต้องดองเหรียญถึงกี่รอบเนี่ยเก้ารอบ สี่ร้อยห้าสิบเศษนะ โอ้เก้ารอบนี้นานเลยนะ ใช้ทองเยอะด้วยนะโอ้ อ่ะ ก็ ถ้าประสาน ก็ประมาณนี้เนาะ เอ่อ ผมมีอยู่สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะก็เดี๋ยว จัด ปีกดีกว่า จัดปีกมาเล่นๆดีกว่านะครับ ปุ้ง อ่าเรียบร้อยเดี๋ยว อยู่ตรงไหนปีกปุ้ง ปึ้งอัพปีกเป็นขั้นสามแล้ว เรียบร้อยนะครับขั้นสามของเราปีกเทพขั้นสามนะ ปึ้ง ชุบ อ๋อแล้วตอนนี้ก็ มีปีกเข้ามาใหม่นะปีกเทพ ถึงขั้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบ สิบเอ็ดกับสิบสองนี่เข้ามาใหม่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะสิบเอ็ดกับสิบสองเนาะ ชุง โอ้โห ก่อนหน้านี้ก็มีแค่นี้ โหดขึ้นไปอีกนะครับสำหรับสายเติมนะ อ่ะพลังก็เพิ่มมาหกสิบล้านนะสำหรับปีกขั้นสองขึ้นขั้นสามนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ